สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Papha289 นะคะ นำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ผ้าไหมทอมือ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นผ้าไหมฝีมือดีนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใคร วันนี้นำผ้าไหมสามตะกอนะคะ มาให้ชมค่ะ ชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายโฮลค่ะ แบบนี้ ผ้าเป็นเส้นไหมเส้นเล็กนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ผืนนี้เป็นโฮลนะคะ โฮลสามตะกอ ไหมเส้นเล็กค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้าสวยมากๆนะคะ เนื้อผ้าไม่มีที่ติเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาท ส่งฟรีค่ะ รับเนื้อนี้ไปไม่ผิดหวังค่ะ เป็นไหมเส้นเล็กนะคะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลอีกผืนนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวเป็นกระต่ายน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวเป็นโฮลเชิงกระต่ายนะคะ โฮลแบบนี้ กระต่ายน้อยนะคะ น่ารักค่ะ ผ้าชุดนี้เป็นผ้าที่เนื้อสวยมากๆนะคะ เนื้อผ้าสวย เนื้อผ้าเนียนละเอียดค่ะ เป็นไหมเส้นเล็ก กระต่ายน้อยน่ารักค่ะ วันนี้ราคาพิเศษเบาๆมากเลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาทส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้ผ้าไหมราคาลงนะคะ รีบซื้อเก็บไปไว้นะคะ ถ้าเนื้อแบบนี้ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวค่ะ ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนค่ะ ผืนต่อไปนะคะ 3 ตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงช้างแต่ช้างก็จะด้วยพี่เขาหัดมัดช้างนะคะ ปกติเขาทำฝีมือดีอยู่แล้ว แต่เขาอยากได้ช้าง ช้างก็เลยแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่เนื้อไหมสวยนะคะ เนื้อไหมเส้นไหมเส้นเล็กสวยๆนะคะ อันนี้เราแจ้งนะคะ คือช้างมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> ช้างจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาหัดมัดช้างนะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ แต่เนื้อไหมลายอื่นเป๊ะหมดเลยค่ะ ทอได้เป๊ะได้สวยมากๆนะคะ อันนี้เรียนแจ้งก่อนว่าจะติดที่ช้างนิดนึงนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่คิดมากนะคะ เรื่องช้างรับรองเลยค่ะ เนื้อผ้าไม่ผิดหวังค่ะ ช้างก็จะเป็นน่ารักแบบนี้นะคะ ลายผ้าสวยค่ะ เนื้อผ้าสวย ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ส่งฟรีมีของแถมนะคะ แทนคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆนะคะ ผ้าชุดนี้นะคะ สวยทุกผืนค่ะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ 3 ตะกอนะคะ ผืนนี้จะเชิงเหมือนเชิงบนล่างนะคะ ช้างขึ้นอย่างนี้นะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสองด้านนะคะแต่มีด้านบนที่อยู่ด้านบนจะเป็นช้างหงายท้องนะคะ เนื้อ ผ้าสวย เนื้อเส้นไหมเล็กๆนะคะ สวยมากๆนะคะ ผ้าเชิง บนล่างนะคะ ถ้าวางอย่างนี้นะคะ ช้างจะหงายท้องนะคะ ข้างบน ข้างล่างไม่เป็นไรค่ะ สังเกตลายผ้านะคะ เป๊ะมากๆค่ะ จะติดที่ช้างนะคะ จะเป็นที่ช้างที่น่ารักแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะชอบช้างทรงนี้หรือไม่ชอบนะคะ ช้างมีหลายแบบค่ะ ผ้าสวยลายเป๊ะนะคะ ลายอื่นนะคะ <laughs> ยกเว้นช้าง ช้างเขาจะน่ารักในแบบฉบับที่พี่เขาเพิ่งหัดมัดช้าง แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ภาพรวมสวยค่ะ ผืนนี้ภาพรวมสวย ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ราคาพิเศษ 2,000 บาทนะคะ เนื้อไหมแบบนี้นะคะ 2,000 บาทเนี่ย เป็นราคาที่ถูกมากๆนะคะ กับเนื้อไหมนะคะ เราจะดูเนื้อไหมเส้นไหมให้นะคะ เนื้อไหมแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคะ กับราคาแบบนี้ ผืนต่อไปค่ะ เขียวเหนียวซับ ช้างเหมือนกันค่ะ ลายเดียวกันนะคะ เป็นลายร้อยดาว ช้างแต่มัดขาวอย่างเดียวนะคะ โทนเขียวนะคะ เชิงบนล่างนะคะ ด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ช้างจะหงายท้อง ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าข้างบนไม่หงายท้องนะคะ จะเป็นผ้าเชิง ล่างเชิงเดียวนะคะ ถ้าหงายท้องมันจะเป็นเชิงบนล่างนะคะ ลายร้อยดาวสีเขียวเหนียวซับสวยๆ เนื้อผ้าสวยมากๆนะคะ เส้นไหมละเอียดยิบเลยค่ะ ไหมทอยากมากนะคะ ไหมเส้นเล็กจะทอยากนะคะ กว่าจะได้หนึ่งผืน ลายร้อยดาวนะคะ สวยๆค่ะ อีกแบบหนึ่ง ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ สนใจทักมา ช่วยอุดหนุนผ้าไหมหน่อยนะคะ ช่วงนี้ สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ